สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับ กล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับ ของเป็นแบรนด์ของ Jumper Horse นะครับ แต่เป็นรุ่นพิเศษนะครับ คือรุ่น Speed Rider นะครับกล่องลักษณะจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แบบนี้นะครับจะเป็นตัว ที่ทางบริษัท Jumper Horse นะครับ ผลิตขึ้นมานะครับจำนวนจำกัดนะครับตัวนี้ นะครับ ก็คือจะมีโหมดให้ทั้งหมด 13 โหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น Speed Rider GT ตัวนี้นะครับ คันนี้นะครับติดตั้งในรถ NISSAN TEANA J31 นะครับ ปี 2004 นะครับ เป็นปลั๊กเสียบแบบตรงรุ่นนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ แค่เสียบปลั๊กนะครับ เข้าที่พอร์ต แป้นคันเร่งนะครับ ของ ตัวรถเทียน่านะครับ ก็ใช้งานได้ทันทีนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าปลั๊กอยู่ตรงไหนนะครับปลั๊กคันเร่งนะครับ ก็จะอยู่เหนือแป้นคันเร่งขึ้นไปนะครับ ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ ตรงนี้นี่นะครับ คือปลั๊กของเทียน่านะครับ แค่เราดึงขึ้นนะครับ แล้วก็เอาปลั๊กของอุปกรณ์ ที่กล่องคันเร่งไฟฟ้าให้ไปนะครับ เสียบเข้าแทน ก็ใช้งานได้ทันทีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าโหมดมีอะไรบ้างนะครับ โหมดกล่องนะครับ ก็สามารถที่จะกดเปลี่ยนได้โดยปุ่มตรงนี้นะครับ ก็คือจะมีนะครับศูนย์นี่คือ จะเป็นโหมดคันเร่งเดิมรถของโรงงานนะครับ คือปิดกล่องนะครับ ใช้คันเร่งเดิมนะครับต่อมานะครับมาดูนะครับ step หนึ่ง โดยการกดปุ่มนี้นะครับ1 2นะครับ3 4 5 6 7 8นะครับ1ถึง8นี่ก็คือ เราสามารถเลือก feel คันเร่งที่เราชอบได้นะครับ ว่าเราชอบ feel ไหนแบบไหนออกตัวแบบไหนนะครับ ก็คือ1ถึง8นะครับ เลข0คือปิดกล่องนะครับ ต่อไปมาดูนะครับ กดไปอีกทีนึงจะเป็นโหมด auto นะครับ โหมด auto ก็คือจะคำนวณนะครับ กล่องจะคำนวณ ให้อัตโนมัติจากแรงเท้าที่เรากดที่แป้นคันเร่งนี้นะครับ กล่องจะคำนวณให้เลยว่าใช้ step ไหนนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นโหมดนะครับ โหมด B นะครับ โหมด B ก็คือโหมดที่ไว้ใช้สำหรับขึ้นเขานะครับ เวลารถขึ้นเขานะครับ ก็ใช้โหมด B นี้ได้เลยนะครับ รถจะออกตัวได้ดีขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นโหมด C นะครับ โหมด C ก็คือโหมดที่ใช้ปิดควันดำนะครับสำหรับรถที่มีปิดควันดำนะครับ รถที่มีควันดำนะครับ ต้องไปตรวจสภาพนะครับ หรือว่า จะต้องเจอด่านนะครับ ตามท้องถนนนะครับ สามารถใช้โหมดนี้ได้นะครับ ก็ปิดควันดำได้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นนะครับ โหมดนะครับเขาเรียกว่าโหมด H นะครับ โหมด H ก็คือโหมดเดินหอบนะครับ มีในตัวนี้นะครับของ Speed Rider GT ตัวนี้นะครับของ Jumper Horse จะมีโหมด H คือโหมดเดินหอบเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นเดินหอบ นี่ก็ปิดเดินหอบนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดินหอบก็ไม่สามารถขับได้จริงนะครับ เป็นการจอดแบบจอดแล้ว โชว์เสียงเดินหอบของรถแค่นั้นนะครับ ก็ใช้งานประมาณนี้ก็เลือก step ที่เราชอบได้เลยนะครับเนี่ยเลือกเป็น1 2 3ประมาณนี้นะครับ เลือกได้เลย นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ที่จะสั่งซื้อไปติดตั้งใช้งานกับรถของท่านนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลข 0899695708 นะครับ มีกล่อง คันเร่งไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ใช้ได้งานกับรถหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ สอบถามรุ่นรถมาได้นะครับ ติดตั้งได้ทั้งรถ เครื่องยนต์เบนซิน และเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สอบถามมาได้เลยนะครับปลั๊กเสียบตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ สินค้าตัวนี้มีการรับประกันให้ 3 ปีเต็มนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลข 0899695708 นะครับ ดูรีวิวสินค้าได้ที่เพจ Facebook OBD SHOP นะครับ วันนี้ผมป๊อป OBD SHOP ขอขอบคุณนะครับ และจบรีวิว กล่องคันเร่งไฟฟ้า Jumper Horse รุ่น Speed Rider GT 13 step นะครับ ไว้เท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้ ขอบคุณมากครับ